นายพลานล่านกบินหลาดงสูญหายกว่า สาม เดือน พบเป็นศพอยู่ในเหวกลางป่า เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจตรีบรรดาศักดิ์ศรีเลิศ พนักงานสอบสวนเวรสภ.ทุ่งคาโงก อำเภอเมืองพังงา ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าได้พบศพในเหวลึกในป่า คาดว่าจะเป็นศพของนายพลานล่านกบินหลาดงที่สูญหายไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงออกตรวจสอบพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านในท้องที่ พบที่เกิดเหตุเป็นหุบเหวที่มีสายน้ำไหลในป่าเหมืองกระทะทอง เขตป่าสงวนเทือกเขากระทะคว่ำบ้านบางการหมู่สี่ ตำบลทุ่งคาโงก อำเภอเมืองจังหวัดพังงา ได้พบศพนายวิโส แย้มอิ่ม อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อาชีพช่างซ่อมรถยนต์ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สองทับสี่ หมู่สาม ตำบลนบปริง อำเภอเมืองจังหวัดพังงา จึงได้รับแจ้งว่าได้หายตัวไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้แจ้งกับทางบ้านว่าออกไปล่านกบินหลาดงมาเลี้ยงและจำหน่าย ซึ่งเป็นงานอดิเรกของผู้ตาย ทางญาติและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ระดมกำลังออกติดตามค้นหาอย่างต่อเนื่องมากกว่าหนึ่งเดือน ก็ไม่พบ ทำให้ทุกคนก็หมดสิ้นหวังไปแล้วนายนิติพัฒน์แย้มอิ่ม อายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลนบปลิง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา น้องชายของผู้ตายเปิดเผยว่า หลังจากที่พี่ชายสูญหายไปตนเองได้ร่วมกับญาติและเพื่อนๆรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ติดตามค้นหาทุกๆวันเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน ท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆว่าอาจเป็นอาถรรพ์ของป่า บางกระแสก็กล่าวหาว่าหนีหนี้ก็มี จนล่าสุดเมื่อประมาณเจ็ดวันที่ผ่านมา ชาวบ้านที่เข้าไปหาน้ำผึ้งป่าก็ได้บอกกับตนเองว่าเจอเสื้อและผ้าคลุมกรงนกอยู่บริเวณโขดหินริมลำธารที่อยู่ภายในหุบเหวแห่งนี้ วันนี้ตนเองจึงชักชวนเพื่อนๆออกมาหา หาจนพบในที่สุด โดยสภาพศพเหลือแต่ผิวหนังและโครงกระดูกติดอยู่ใต้ขอนไม้ริมลำธาร ด้านพันตำรวจตรีบรรดาศักดิ์ศรีเลิศ จากการชันสูตรศพพบว่าที่กระโหลกศีรษะมีรอยร้าวและยุบลงไป ซึ่งคาดว่าผู้ตายคงจะลื่นไถลจนพลัดตกลงมากระแทกกับโขดหินในเหวจนเสียชีวิต และในขณะนั้นเป็นช่วงหน้าฝนที่มีกระแสน้ำมากและไหลเชี่ยว ทำให้ศพไหลมาติดอยู่ใต้ขอนไม้ดังกล่าว
จะใส่ลงจากนี้ไปเลยไหมนี่ไง ก็ใส่ที่ใส่ลงไปเลยไหมถ้าใส่ลงก็หาลงใส่ในใส่ไปเลยก็ได้ตรงนี้ ออกไปก่อนใช่ไหม เอาไปก่อนนะ
ขอเก้า